สวัสดีครับนักเรียนพบกับมาสเตอร์นัทในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในหัวข้อเรื่องใช้ภาษาให้งดงาม ความงามคืออะไร ความงามตามความหมายของพจนานุกรมหมายถึงสิ่งที่ทำให้ผู้ที่ได้เห็น ได้ยิน ได้ฟัง หรือว่าได้สัมผัสนั้น เกิดความชื่นชมยินดีและความเบิกบาน แล้วความงดงามในภาษาล่ะ ความงดงามในภาษา งานเขียนทุกประเภทหรืองานวรรณกรรมทุกประเภทนั้น นอกจากจะใช้อ่านเพื่อให้เกิดความรู้แล้ว ยังก่อให้เกิดความเพลิดเพลิน แล้วให้ผู้ที่ได้อ่านรู้สึกผ่อนคลายได้ด้วย อาการเหล่านั้นก็มาจากความงดงามทางภาษาที่ส่งผ่านทางตัวหนังสือนั่นเองครับ เราจะแบ่งความงามของภาษาออกเป็น สาม หัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งคือการสรรคำ การสรรคำคือการเลือกใช้คำเพื่อนำมาใช้ในงานเขียนของตนเอง หนึ่ง คือการเลือกใช้คำให้ตรงตามความหมาย เช่นหากนักเรียนจะใช้คำว่าทนุถนอม ก็ควรใช้กับบุคคลเท่านั้น เช่น มารดาเลี้ยงดูบุตรอย่างทนุถนอม ส่วนคำว่าถนอมควรใช้กับสิ่งของ เช่น เขาใช้โทรศัพท์อย่างถนอม ส่วนคำไวยพจน์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ผู้เขียนได้เลือกใช้คำให้เหมาะสมกับงานเขียนของตนเองอย่างมากที่สุด ยกตัวอย่างคำว่างาม รางชาง อล่องช่อง สิงคริ้ง โสภา เฉิดโฉม ในยุคปัจจุบันอาจจะใช้คำว่า เขามีรูปร่างหน้าตาที่รางชาง อาจจะไม่เหมาะสมกับคำว่า เขาเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาอันเฉิดโฉม เป็นต้น สอง ใช้คำที่เหมาะแก่เนื้อเรื่องและฐานะของบุคคลในเรื่อง เช่น อันนารียังสาวพวกชาวบ้าน ถีบกระดานถือตะกร้าเที่ยวหาหอย ดูแคล้วคล่องล่องแล่นแฉลบลอย เอาขาห้อยทำเป็นหางไปกลางเลน อันพวกเขาชาวประมงไม่โยงหยิบ ล้วนตีนถีบปากกัดขัดเขมร จะได้กินข้าวเช้าก็ราวเพล ดูจัดเจนโลดโผนในโคลนตม เห็นไหมครับ ผู้เขียนนำเสนอภาพ แล้วก็เลือกใช้คำได้สอดคล้องกับภาพที่ต้องการนำเสนอ นั่นก็คือภาพของวิถีชีวิตของชาวทะเลนั่นเองครับ สาม การใช้คำให้เหมาะแก่คำประพันธ์ คือการเลือกใช้คำได้สอดคล้องกับงานเขียนที่ตนเองต้องการนำเสนอนะครับ ดังในตัวอย่างเป็นโครงสี่สุภาพ ข้อกำหนดคือต้องใช้คำเอกเจ็ดตำแหน่ง และคำโทสี่ตำแหน่ง แต่ถ้าหากในตำแหน่งคำเอกนั้นไม่สามารถใช้คำเอกได้ ให้ใช้คำตายในตำแหน่งของคำเอกได้ จะเห็นได้ว่าโครงบทนี้ใช้ถูกต้องทุกตำแหน่งนะครับ คือคำว่า หลั่งล้น ยศ เจิดจ้า ชื่น ชื่น สุข หน้า กว่า และฟ้าครับ สี่ เลือกคำโดยคำนึงถึงเสียง จะแบ่งออกเป็น ห้า ข้อนะครับ คือ หนึ่ง คำเลียนเสียงธรรมชาติ คือเลือกใช้เสียงได้เหมาะสมกับเสียงที่ปรากฏในธรรมชาติ น้ำค้างหยดลงเผาะๆ เป็นหยาดน้ำตาแห่งสวรรค์ หากเราใช้คำว่า น้ำค้างหยดลงแปะแปะ หรือน้ำค้างหยดลงปุปุ อาจจะไม่เหมาะสมกับงานเขียนของเรานะครับ สอง คือคำที่เล่นเสียงวรรณยุกต์ การเน้นย้ำเสียงวรรณยุกต์เพื่อก่อให้เกิดความรู้สึกได้ลึกซึ้ง จะเป็นตัวอย่างจากกลบทสิริวิบูลกิจนะครับ เป็นกลบทตรีพิษพันธ์นะครับ ให้ร้อนราวร่าวร้าวอาวรณ์ถวิล จากบดินทร์แดวแดวแด้วสงสาร อย่างนี้นะครับ สาม คือคำที่เล่นเสียงสัมผัส มักจะปรากฏในชื่อถนน ชื่อสะพาน หรือว่าสุภาษิตคำพังเพย ดังตัวอย่างนะครับ บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น อันนี้ก็เป็นสุภาษิตนะครับ ผ่านภพลีลา ผ่านฟ้าลีลาศ อันนี้จะเป็นชื่อสะพานนะครับ ลำดับที่สี่นะครับ คำที่เล่นเสียงหนักเบา ในการเขียนงานชิ้นนี้เมื่อเป็นร้อยแก้ว อาจจะต้องใช้ทักษะและความสามารถของผู้ส่งสารในการอ่านออกเสียง เพื่อโยนจังหวะออกเสียงหนักเบา ให้เข้าใจในอารมณ์และความรู้สึกของงานเขียนประเภทร้อยแก้ว ดังตัวอย่างนะครับ ขณะนั้นดวงจันทร์ยังไม่ขึ้น ความมืดคงแผ่คลุมอยู่ทั่วไป แม้จะเป็นความมืดที่ไม่สนิททีเดียว เพราะยังมีแสงดาวอยู่บ้าง แต่ทุกคนก็เคลื่อนไหวในความมืดนั้นด้วยความระมัดระวัง อ่านประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกงานประเภทหนึ่งคือ งานเขียนประเภทร้อยกรอง มักจะปรากฏในฉันท์ทุกประเภท จะใช้การเล่นเสียงครุละหุนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ อินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ด ก้านช่อละออ่อน อรชรสลอนราย ผู้พึ่งภมรกรายจระเกรือกประทินเกลานะครับ จะโยนเสียงหนักเสียงเบาตามเสียงของครุและละหุนะครับ ข้อห้านะครับ คือคำพ้องเสียงและคำซ้ำ ดังในตัวอย่างนะครับ เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกรสามสุดามา ตรงนี้จะเป็นการใช้คำพ้องเสียงคือคำว่าวันนะครับ และมีความหมายที่แตกต่างกันทั้งสามคำ เบญจวรรณแรกก็คือนกเบญจวรรณ จับวันที่สองก็คือจับเถาวัลย์ต้นไม้นะครับ ส่วนวันที่สามก็คือเป็นวันที่อีเหนาจากนางทั้งสามมา ข้างล่างนะครับ รอนรอนสุริยะโออัสดง เรื่อยเรื่อยลับเมนลงค่ำแล้ว ตรงนี้จะเป็นการใช้คำซ้ำในคำประพันธ์นะครับ คำประพันธ์จะไม่ใช้คำซ้ำและไม่ใช้เครื่องหมายไมยมก แต่จะเน้นการเขียนคำนั้นซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ การเรียบเรียงคำจะสามารถแบ่งออกเป็น ห้า ข้อดังนี้นะครับ คือ หนึ่ง การนำสาระสำคัญไว้ท้ายสุดของประโยคที่นำเสนอ เช่น แม้ฉันจะจน แต่ฉันก็ไม่เคยขอใครกิน จะเห็นว่าประโยคหลังมีน้ำหนักที่สำคัญมากกว่าประโยคข้างหน้านะครับ สอง เรียงคำวลีหรือประโยคนะครับ ที่มีใจความเท่าๆกันนั้น เรียงติดต่อกันไปเคียงขนานกันไปในประโยคที่เขียน เช่น ผลงานของเราทุกอย่างนั้นมุ่งตรงไปที่ความดี ความงาม และความจริงเสมอ สาม เรียงประโยคให้มีเนื้อหาเข้มข้นขึ้นไปตามลำดับ นั่นก็คือผู้เขียนจะเรียงลำดับจากใจความสำคัญน้อยไปหามากและถึงมากที่สุด ดังตัวอย่างนะครับ ข้าพเจ้าได้เกิดมาแล้ว ข้าพเจ้ายังมีลมหายใจอยู่ และข้าพเจ้าจะสู้ต่อไป สี่ เรียงประโยคให้มีเนื้อหาเข้มข้นขึ้นไปตามลำดับ แต่คลายความเข้มข้นลงในช่วงสุดท้าย ดังตัวอย่างนะครับ ในการเจรจาต่อรองกันอย่างหนักหน่วงยาวนานครั้งหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายต่างใช้เหตุผลโต้แย้งหักล้างกันอย่างถึงพริกถึงขิง แล้วในทันใดนั้น ใครคนหนึ่งก็ชวนให้ทุกคนร้องเพลงสามัคคีชุมนุม จะเห็นว่าผู้เขียนขยี้ปมปัญหาให้พีคขึ้นเรื่อยๆ แต่คลี่คลายลงในตอนจบ ห้า เรียงถ้อยคำให้เป็นประโยคคำถามเชิงวาทศิลป์ หรือการใช้ปฏิปุจฉา หรือเป็นประโยคคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนะครับ เช่น อันของสูงแม้ปองต้องจิต ถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้รือ ตรงนี้ผู้เขียนไม่ได้ต้องการถาม แต่ต้องการทิ้งวาทศิลป์ให้ผู้อ่านอ่านแล้วได้นำไปคิดต่อ การใช้โวหาร คือการใช้ภาษาเพื่อให้เกิดจินตภาพ ให้ผู้อ่านได้รับรู้อารมณ์และความรู้สึกผ่านงานเขียน จะแตกต่างจากการใช้ภาษาอย่างตรงไปตรงมา หรืออาจเรียกได้ว่าการใช้ภาพพจน์นะครับ ภาพพจน์แรกคือ อุปมา อุปมาคือการเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง นิยมใช้คำว่า เสมือน ดุจ ประดุจ ดัง กล ปูน เพียง ราว ดังตัวอย่างนะครับ ไม้เรียกผกากุบชะกะสีอรุณแสง ปานแก้มชะแล่มแดงดารุณีนยามอาย ก็เปรียบสีแดงของดอกกุหลาบเป็นสีเหมือนกับแก้มของหญิงสาวเวลาเขินหรือกำลังอายนั่นเองครับ สอง อุปลักษณ์ คือการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ จะนิยมใช้คำว่า เป็น คือ ดังตัวอย่างนะครับ พ่อตายคือฉัตรกั้งหายหัก ในตัวอย่างตรงนี้จะเปรียบพ่อ พ่อก็คือร่ม ร่มฉัตรนะครับ พอพ่อตายก็เปรียบเหมือนร่มฉัตรนั้นได้หักแล้วก็พังลง สาม บุคคลวัตหรือบุคคลสมมุติ คือการสมมุติสิ่งต่างๆให้มีกิริยาอาการ ความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์ เดิมทีแล้วจะใช้คำว่าบุคลาธิสถานนะครับ แต่บุคลาธิสถานนั้นมักปรากฏในคำสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ปัจจุบันเลยกำหนดคำขึ้นมาใช้ใหม่ โดยใช้เพียงคำว่าบุคคลวัต ดังตัวอย่างนะครับ ธรรมชาติรอบข้างต่างสลดหมดความคะนองทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าสลดหมดความคะนองมักจะปรากฏในกิริยาอาการของมนุษย์มากกว่าธรรมชาตินะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง น้ำเซาะหินรินรินหลากไหล ไม่หลับเลยชั่วฟ้าดินสลาย คำว่าหลับที่ปรากฏกับธรรมชาติตรงนี้ก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ จัดเป็นบุคคลวัตเพราะเป็นกิริยาอาการของมนุษย์ครับ สี่ อติพจน์และอวพจน์ คือการกล่าวผิดไปจากที่เป็นจริง อติพจน์ก็คือการกล่าวมากเกินความเป็นจริง ส่วนอวพจน์คือการกล่าวน้อยเกินความเป็นจริง นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ อากาศร้อนจนแทบสุก อันนี้เป็นอติพจน์นะครับ คอยเพียงแค่อึดใจเดียว ข้อนี้ก็เป็นอวพจน์นะครับ รออีกแป๊บหนึ่งใกล้ถึงแล้ว ส่วนข้อนี้เป็นอวพจน์นะครับ คิดถึงเป็นบ้า ความคิดถึงทำให้คนต้องเป็นบ้าเลย อันนี้คือเกินความเป็นจริงเป็นอติพจน์นะครับ ส่วนบทร้อยกรองข้างล่างนะครับ เรียมร่ำน้ำเนตรท่วมถึงพรหม พาหมู่สัตว์จ่อมจมชีพมวย เรียมก็คือแปลว่าพี่นะครับ คือพี่เนี่ยร้องไห้จนถึงชั้นพรหมเลย น้ำท่วมถึงชั้นพรหมเลย ทำให้สัตว์ที่อยู่บนโลกเนี่ยก็คือจมน้ำตายทั้งหมด อันนี้เป็นการกล่าวเกินความเป็นจริงนะครับ เป็นอติพจน์ครับ ห้า นามนัยและสัญลักษณ์ คือการใช้ชื่อส่วนประกอบที่เด่นของสิ่งหนึ่งแทนสิ่งนั้นๆทั้งหมด นามนัยคือศัพท์บัญญัติทางวรรณกรรมนะครับ หมายถึงการกล่าวถึงสิ่งสิ่งหนึ่งและความหมายของคำนั้นได้สอดคล้องในสิ่งที่เราต้องการจะกล่าวถึง ดังตัวอย่างนะครับคือ เพราะมัวห่วงเก้าอี้จึงไม่ยอมวางแผนงานใหม่ๆที่เสี่ยงต่อการผิดพลาด เก้าอี้ในที่นี้ผู้เขียนต้องการจะกล่าวถึงผู้มีตำแหน่งหรือผู้บริหาร ภาระงานอันยากนี้เห็นทีจะต้องอาศัยสมองและจิตใจที่เสียสละมาช่วยกัน สมอง สมองหมายถึงผู้มีความรู้และผู้มีปัญญา ก็คือต้องอาศัยผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดทางปัญญามาช่วยนั่นเองครับ ส่วนสัญลักษณ์คือการกล่าวโดยนำคำคำหนึ่งโดยเป็นคำที่คนในสังคมส่วนใหญ่รับรู้ร่วมกันมาแทนอีกคำคำหนึ่ง ดังตัวอย่างนะครับคือดอกมะลิแทนคำว่าความบริสุทธิ์ความชื่นใจ ผึ้งหรือมดแทนความขยัน ส่วนสีดำก็แทนความเศร้าหมอง ความเลวร้ายหรือว่าความทุกข์นั่นเองครับ หก อุปมานิทัศน์ คือการใช้เรื่องราวหรือนิทานขนาดสั้น หรือนิทานขนาดยาวมาประกอบนะครับ เช่น หมูเห็นสีหราชท้าชวนรบ กูสี่ตีนกูพบท่านไซ อย่ากลัวท่านอย่าหลบ หลีกจากกูนา ท่านสี่ตีนอย่าได้ วากเววางหนี สีหราชร้องว่าโอ้พานหมู ทรชาติครั้นเห็นกูเกลียดใกล้ หรือมึงใคร่ลบดนู มึงนาดเองนา กูเกลียดมึงกูให้ พ่ายแพ้ภัยตัว นิทานเรื่องนี้ก็คือกล่าวถึงหมูมองเห็นราชสีห์และท้ารบกับราชสีห์แถมยังข่มขู่ว่าอย่าวิ่งหนีล่ะ อย่ากลัวข้าล่ะ ราชสีห์ได้ยินดังนั้นก็เลยตอบกลับไปว่า แม้เจ้าหมู ใครเขาเห็นข้าก็ต้องกลัวข้า มีแต่เจ้านี่แหละโอหัง แต่ไม่เป็นไรหรอก ข้าจะปล่อยให้เจ้าเนี่ยพ่ายแพ้ภัยตัวเอง เพราะฉะนั้นอุปมานิทัศน์ที่ปรากฏก็คือให้ผู้อ่านได้อ่านแล้วได้แนวคิดว่าคนโง่หรือคนพาลทั้งหลายเนี่ยนะครับ ที่อ่อนทั้งกำลังกายหรืออ่อนทั้งกำลังปัญญา สุดท้ายแล้วก็จะพ่ายแพ้ภัยตัวเองนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หลังจากเรียนเรื่องการใช้ภาษาให้งดงามจบแล้ว มาสเตอร์หวังว่านักเรียนจะเลือกใช้คำได้อย่างไพเราะประณีต และใช้ได้อย่างตรงความหมายตามที่ต้องการจะสื่อออกไปในงานเขียนของตนเองนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ